กรมทหารราบที่ สิบสาม ร่วมกับมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมมอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ไปรษณีย์ไทย ตำบลทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ตามนโยบายของกองทัพบก ที่ให้หน่วยทหารทุกหน่วยดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการตู้รับบริจาคหนังสือ เพื่อนำไปมอบให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียน ตลอดจนประชาชนทุกเพศทุกวัย เสริมสร้างลักษณะนิสัยในด้านการอ่านของเด็กนักเรียน ให้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และเป็นการส่งเสริมการสอนของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันได้มอบขนมให้กับนักเรียนได้รับประทานด้วย ทั้งนี้คณะครูอาจารย์เด็กนักเรียน รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง มีความรู้สึกปลาบปลื้ม ได้กล่าวขอบคุณที่ทหารและมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี เข้ามาดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้